โรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมนักเรียนทั้งสิ้น 139 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางวาสนา อุดชุมนารี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ การดำเนินงานสพฐ.นโยบายเร่งด่วน Quick Policy 10 นโยบายโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ พระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดกระบวนการเรียนรู้ การพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ จัดโครงการกิจกรรม การถอดบทเรียนจากการจัดโครงการกิจกรรม การประสานความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับหน่วยงานอื่นในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ และมีการดำเนินการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม มีการเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีมาประกอบการจัดการเรียนรู้ การเลือกใช้แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น ชุมชนอย่างเหมาะสม การวัดและประเมินผลการเรียนรู้จากการจัดการเรียนรู้ การจัดโครงการ กิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรม จริยธรรมในสถานศึกษา มีการถอดบทเรียนจากการจัดโครงการ กิจกรรม มีการคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมที่เป็น Best Practice ของสถานศึกษา การเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ผ่านกระบวนการลูกเสือเนตรนารีอย่างเหมาะสม และมีการประสานความร่วมมือในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรมในสถานศึกษาร่วมกับชุมชน ตลอดจนหน่วยงานภายนอก การศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย โรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่ส่งเสริมประชาธิปไตย จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมประชาธิปไตย เช่น กิจกรรมการฝึกฝนวิถีประชาธิปไตย นอกห้องเรียนและในห้องเรียน กิจกรรมสภานักเรียน และการสร้างบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมประชาธิปไตย การจัดการศึกษาปฐมวัย ครูจัดประสบการณ์ตามแผนการจัดประสบการณ์ให้กับเด็ก โดยบูรณาการกิจกรรมผ่านการเล่น จัดสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ สวยงาม ร่มรื่น ปลอดภัย มีการพัฒนาองค์ความรู้และสื่อสารสร้างความเข้าใจกับพ่อแม่ผู้ปกครอง การจัดประชุมอบรม พ่อแม่ผู้ปกครองทุกปีการศึกษา มีการประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัย ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เหมาะสมกับวัย และมีการเผยแพร่รูปแบบการจัดประสบการณ์ที่ดี ผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ และติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง Active Learning สร้างบรรยากาศการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม สร้างแรงจูงใจให้กับผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง และมีการประยุกต์ใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี กับการจัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นความสามารถและสร้างทักษะแก่ผู้เรียน
What is this? Cherry. Next. What is this? Huh? Chili. Chili is chili คืออะไรคะ พริก Next.
พาน้องกลับมาเรียน สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นระบบ และมีขั้นตอนการปฏิบัติที่ชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งครูประจำชั้นเพื่อเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล มีแบบบันทึกและรายงานผลการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์ตรวจสอบข้อมูลผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบและออกกลางคันที่ได้รับแจ้งจากหน่วยงานต้นสังกัด แต่งตั้งคณะทำงานโดยมีองค์ประกอบของคณะทำงานเป็นไปตามบริบทของสถานศึกษา และมีการใช้โมบายแอปพลิเคชัน พาน้องกลับมาเรียน เป็นเครื่องมือในการติดตามและรายงานผล โรงเรียนคุณภาพ มีการประชุมวางแผนการจัดทำแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการ สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา ชุมชนผู้ปกครองทุกปีการศึกษา มีมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา และรายงานผลการประเมินตนเองผ่านระบบ ESAR มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ตามความถนัดและตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning
Knock, knock, knock. Round and knock, knock, knock. Me not to the left and me not to the right. You turn one around and me not, knock, knock.
มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง การนิเทศกำกับติดตาม ถอดบทเรียนการนิเทศภายในสถานศึกษา และการใช้ทรัพยากรร่วมกันกับโรงเรียนในกลุ่มทุ่งฝน Learning Loss มีการประเมินทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณของระดับชั้น ป.1 ถึง 3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning จัดการเรียนรู้โดยมุ่งใช้เทคโนโลยีดิจิทัลทุกระดับชั้น จัดการเรียนรู้เชิงรุกสำหรับเด็กปฐมวัย เพื่อให้มีพัฒนาการที่สมวัย จัดให้มีโครงการพัฒนาการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย โครงการพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมรักการอ่านเพื่อแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ด้านการอ่าน ส่งเสริมให้ครูได้รับการพัฒนารูปแบบวิธีการและเทคนิคการสอนที่หลากหลาย ปรับบทบาทครูให้เป็นโค้ช โรงเรียนมีการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับผู้ปกครอง และมีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนกับการจัดการเรียนรู้ RT NT O-NET สถานศึกษามีการวิเคราะห์ผลการประเมิน RT NT และ O-NET มีการประชุม PLC เพื่อนำผลการประเมิน RT NT และ O-NET ไปใช้ในการวางแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนร่วมกัน มีการถอดบทเรียนในการจัดการเรียนการสอน และมีระบบการรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาแบบอิเล็กทรอนิกส์ ESAR ความปลอดภัย มีการแต่งตั้งบุคลากรและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทำหน้าที่สำรวจเฝ้าระวังสังเกตพฤติกรรมนักเรียน แต่งตั้งครูเวรประจำวัน คอยควบคุมกำกับติดตามดูแลการรักษาความปลอดภัยตลอดทั้งวัน สำรวจและคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยง จัดกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพผู้เรียนให้มีทักษะชีวิต สามารถแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสม บูรณาการการจัดการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน มีการเตรียมผู้เรียนให้มีความตระหนักถึงความปลอดภัยทางร่างกายและจิตใจ มีการติดตามเยี่ยมเยือนให้กำลังใจผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ และมีการประสานภาคีเครือข่ายเพื่อการส่งต่อที่เหมาะสม